เบอร์3ว่ะ
うん。
อุ้ย
右。あ、これこれ。
ไหนอ๋อกดนี่อ่ะดอกจัน
うん。0
2 2 2
2 3 4 2
ดอกจันเหรอ
うん。オープン。
เออ面白いนะ
面白いね。
โอ้
おおお。
ไอ้กะ สวยนะ
ああ。
เดี๋ยวเรามาพาทัวร์กันเล่นๆนะฮะว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะนี่ห้องน้ำทุกคนดู ห้องน้ำอ่ะอาจจะแคบนิดนึงไม่นิดหรอกก็แคบอยู่อ่ะ
でもさ、
เรียกว่า
ちゃんとこれもあるんだね。
นี่ให้คุณนัสกิเข้าไปหน่อยครับคุณนัสกินี่เป็นอย่างนี้นะ
どうすればいいの？
ก็ถือว่าใช้ได้ไหมสวยไหม
うん、綺麗。
ได้อยู่นะไม่ได้แย่นะ
うん。
ก็โอเคนะ
オッケー。
เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ใช้ออนเซ็นอาบน้ำข้างนอกอยู่แล้วนะ
ใช่ あれあるからね。うん。
เพราะว่าข้างนอกอาบน้ำได้ตรงออนเซ็นนะก็เราก็จะมีอะไรมั่งตรงนี้ก็มีเตียงนะมีเตียงแล้วก็เสื้อ
เสื้อก็มีเหรอすごい。
น่ารักนะเป็นนี่เสื้อเขาเรียกว่าเป็นเสื้อแบบว่าใส่นอนเหรอ
ใส่นอน
ใส่นอนเขียนว่า Life Max นะฮะ Life Max Resort เฮ้ยโอเคอยู่นะแก
ชุดนอนでしょ。
แต่ตรงนี้ดีนะ
でもちゃんとこれもあるのはすごいと思うな。
ตรงนี้ก็มีพวกอะไร conditioner อะไรพวกนี้ป่ะ น่าจะเป็นแบรนด์ที่ DHC ด้วยนะ DHC
โอ้ いいじゃない。
คนไทยชอบนะ
そうなの？
คนไทยชอบ DSC
えー、
คนไทยใช้เยอะมาก DSC นี่ก็ DSC Body Hand Milk เนี่ย ดีนะ
すげえ。
แต่ว่าเราจองผิด เพราะว่าจองมาสูบบุหรี่ไง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อันนี้ครับเป็นคนจองครับเหม็นบุหรี่เลยเข้ามา อันนี้มันมีห้องที่ไม่เหม็นบุหรี่ด้วยใช่ปะ <laughs> ก็แปลว่าคือจริงๆอะห้องเนี้ยเขาคือโรงแรมเนี้ยเหมือนเขาดังตรงที่ว่าทุกห้องเนี่ย
うん。
ทุกห้องอะฮะมีออนเซ็นทุกห้อง
そう。
แล้วไม่ใช่ออนเซ็นธรรมดานะเป็นอะไรคินุกาวะออนเซ็นนะฮะ
そう。うん。
คินุกาวะออนเซ็นคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นออนเซ็นที่มีทุกห้องที่มีทุกห้องนะไม่ใช่น้ำร้อนนะ เหมือนน้ำร้อนนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูดีกว่า
น้ำร้อน
นี่ ออนเซ็นแบบสดๆร้อน
จับดิ
ร้อนจริง ลองจับดิ ร้อนปะ แต่ว่า พูดถึงว่าแต่ว่าคนญี่ปุ่นก็อาจจะเฉยๆนะออนเซ็นเนี่ยคือเขาเรียกว่า คินุกาวะออนเซ็นครับคือมันเป็นออนเซ็นที่สำหรับ ไว้แค่สำหรับพวกคนที่ระดับสูงเท่านั้นในเมื่อก่อนนะเพราะว่าออนเซ็นเนี่ยเราได้ค้นพบมาเมื่อ300 ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
คินุกาวะออนเซ็นคือออนเซ็นที่หาได้ตอนเมื่อ300 ปีที่แล้วนะค้นพบนะ
長いね。
แล้วแบบเมื่อก่อนเนี่ยออนเซ็นเนี่ยสำหรับคนที่มีฐานะที่สูงส่งเท่านั้น
あとはお坊さん。
โอโบซังก็คือพระ
うん。
พวกพระ
ใช่
แล้วก็พวกเอไลโตะใช่ป่ะ
偉い人
คือคนพวกเนี้ยเขาสามารถแช่คิโนกาวะออนเซ็นได้เท่านั้นคนธรรมดาไม่สามารถแช่ได้นะครับ
ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
これはタオルをこうやってやるため。
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
<laughs> ルレンゲを。
ไม่รู้เห็นมันวางไว้อยู่มันคืออะไรไว้ทำอะไร
これはもしお湯が熱かったら
เออ
こうやってやって
อ๋อ
混ぜます。
混ぜてちょうどいい温度にするの。
โอ้มีแบบนี้ด้วยเหรอ
そうだよ。
แต่ปกติวันที่เห็นไปนอนเรียวกังหลายๆที่ก็ไม่มีแบบนี้นะ
ไม่ใช่この温泉は暑いじゃない？
อ๋อ
だから暑くてここは寒いじゃん。
อืม
で水を入れすぎると今度ぬるくなるでしょ。
อืม
そうそう、混ぜて調節する。
だからこれでちょうど
อ๋อ อืม ดีจังเลย
いいですか？
ดีจังครับ
これは日本の文化ですか？
はい、そうです。これは日本の家にもあります。
ใช่เหรอเอาอะไรวะเยะอะไร
はい、本当100 円ショップに売ってます。
อ๋อใช่เหรอในนั้น
はい。
売ってる。
100 เยน
木じゃないですね、でも。
อ๋อ
うん。
プラスチックです。
พลาสติกอ๋อแต่ว่าเป็นสีแบบเป็นคิใช่ไหมสีเป็นไม้
はい。
อะไรวันนี้ผมก็จะมาลงออนเซ็นนะฮะตอนนี้ก็ถอดเสื้อถอดกางเกงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เป็นอะไรเหรอคะ
หนาวดิ นี่ประมาณน่าจะประมาณ8องศาได้ป่ะ 7-8 องศา
え、もっと寒そうじゃない？
6ประมาณนั้นแหละแล้วแต่งตัวแบบเนี้ยอันนี้ออนเซ็นนะฮะเราก็ต้องจะเข้าเปิดให้มันมี prop หน่อย ให้สวยๆมา ลงแล้วนะ
Oh,
สบายมาก Ayatar
いいな。
รีบเข้ามาด่วน
じゃあ私も入ります。
La la. And I knew from the first time I met you, I knew that heart is never lie. Felt like the sun king in Versailles. And I fell from the first time I met you, baby, like a night sky in July. 'Cause you never leave me dry. You, baby, share new life all my life.
ฮะวันนี้เราก็มากันที่จากโรงแรมนะฮะตื่นเช้าได้นอนแค่2ชั่วโมงเท่านั้น
<laughs> やばすぎ。
2ชั่วโมงนะฮะตอนนี้เราก็จะมาเที่ยวที่ไหนก็คือ
足湯カフェです。
เป็นคาเฟ่นะฮะที่เป็นเหมือนออนเซ็นขา
そう。
ง่ายๆมันแบบว่าเหมือนก็คือนั่งกินกาแฟไปด้วยแล้วก็ชมวิวแล้วก็แช่ขาเราอะก็จะ อยู่ในออนเซ็นใช่ไหมแล้วเรา
上は寒くて下は暖かい。
แล้วเราก็กินกาแฟกินอะไรไปแล้วก็ชมบรรยากาศสุดหรูเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นไงไปกันเลยดีกว่า
Let's go.
ครับผมก็จะลองเหยียบลองนี้เข้าไปนะว่าจะเป็นยังไง อ๋อแต่ว่ากางเกงยีนนี่หว่าลืมต้องดึงขึ้นมาลืม โอ้
暑い？
สบายจัง
สบายใจไก่ย่าง
ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนกรุงเทพเหรอ
どう
สบายใจไก่ย่างโกโบ
สบายใจはバンコク。
ที่ไหนที่ไหนซอยสุขุมวิท
そう、スクンビット。スクンビット。
ใครเคยไปกินบ้างลองบอกกันนะ
誰食べた？
ない。
สบายใจไก่ย่าง
ないない。
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเหรอ
うんうん。เคยกินไหม
ไม่เคย
เอ๊ะ今度食べましょう。
อ่า
じゃあこれ飲む。どう？
เฮ้ยเต็มอร่อยเนาะ
マジ？
คือ อาหารเนี่ยอาจจะรสชาติธรรมดาแต่
うんうん
วิวเนี่ยสุดยอด
うんうん。
แล้วก็ได้แช่บรรยากาศออนเซ็นขาด้วยเนาะ
だってさ、あれじゃん、裸になんなくていいじゃん。
あ、そうだよ、足だけ。
足だけ。
ใช่ ตอนนี้ฮะเราอยู่กันที่สะพานคินุกาวะ ชื่ออะไรนะเต็มๆ
なんだっけ、絹立岩大吊橋です。
นั่นแหละชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันอยู่ที่นิโก้ครับทุกคนซึ่งนิโก้เนี่ยก็คือเป็นแบบคล้ายๆแบบเมืองมรดกโลกใช่ไหมรู้สึกเป็นเมืองที่ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยสวยมากถ้าทุกคนเห็นน่ะดูฮะตรงนี้ฮะจะเห็นด้วยว่ามีแม่น้ำ
うん。
ที่แบบว่าสวยงามมากแล้วก็ต้นไม้เนี่ยอันนี้เรามาเร็วไปหน่อยถ้าเรามาเช้ากว่านี้หน่อยนะใบไม้ตรงนี้จะเปลี่ยนสีหมดเลยครับทุกคนซึ่งเนี่ยฮะตรงเนี้ยมันก็คือ สะพานตรงเนี้ยมันมีประวัติความเป็นมาอยู่นะฮะสะพานตรงเนี้ยคือใครที่มาเดินด้วยกันกับแฟนข้ามสะพานนี้ไปเนี่ยคือจะมีความรักที่มั่นคงและยืนยาวเท่ากับสะพานแห่งนี้ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์แห่งหนึ่งเนาะที่มาท่องเที่ยวด้วยนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเดินกับนัสกิอยู่ไง
ねえ、キモい。
ความรักของเราก็ยืนยาว
キモいだって。
ความรักของเราก็จะยืนยาวขึ้นแบบครอบครัวไงเข้าใจปะไม่ได้ความรักแบบแฟน
うん。わかった。はい。เข้าใจละ
ความรักครอบครัวแบบยืนยาวเท่ากับสะพานนี้
気持ちいいね。
วันนี้สบายนะ
いいね。สดชื่นですね。
うん。
ธรรมชาติมากอะ
ธรรมชาติเยอะ
うん。
แล้วแบบว่ามันช่วงแบบใกล้ๆเปลี่ยนฤดูแบบใบไม้มันเปลี่ยนสีพอดีไงถ้าเปลี่ยนมากก็คือสวยมาก
確かに。うんうんうん。
สวยมาก
อยากให้ทุกคนนะ
ちょうどいい。
คนไทยเนี่ย
うん。うん。
ที่ได้มาแถวเนี้ยนิโก้อะต้องมาที่นี่นะ
うんうんうん。
うん。
นิโก้เนี่ยก็คือคนตอนแรกอะทุกคนอาจจะมาโตเกียวก่อน
うん。
ครั้งแรก แล้วครั้งที่ 2อาจจะแบบไปเที่ยวแบบว่าฟูจิอะไรอย่างงี้ฮะครั้งที่3อะไรเงี้ยต้องมานี่นะนิโก้เลยนะ
東京。富士。
うん、確かに。
そうだね。
นิโก้ก็คือมีออนเซ็นด้วย
うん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 。
電車で来れるじゃん。
อ่า
東京からはすぐでしょ。
อ่า
だから簡単だともう一歩だもん、電車は。
อ่าอ่า
だし、ちょっと駅から歩けば、ここにもすぐ来れるし。
อ่า อ่าแต่นิโก้เนี่ยคือ
うん。
มันดีตรงที่มันธรรมชาติมันเยอะ
うん、そ
แล้วมันสงบ
う。うん。
ซึ่งตอนเนี้ยปีเนี้ยเมืองจังหวัดโทชิกิเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีคนมาท่องเที่ยวน้อยที่สุดในญี่ปุ่น
น้อยเออใช่
น้อยที่สุดในญี่ปุ่นผมก็ไม่รู้ทำไมนะ คือคนไทยมาเยอะนะแต่แบบพอหลังจากโควิดขึ้นมาเงี้ยแล้วแบบคนญี่ปุ่นก็ไม่มาเที่ยวโทชิกิกันก็ไม่รู้ทำไมจนแบบทีวีเนี่ยต้องโฆษณาต้องอัดงบโฆษณาในการให้แบบว่าให้นักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่น
อืม อืม โอ้
เนี่ยทำหน้าอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะควันอยู่เออ
เฮ้ยคนญี่ปุ่นเนี่ยมาเที่ยวเยอะขึ้นใช่ออกทีวีว่าตรงมีที่ตรงนี้ที่ตรงนี้มีที่เยอะมากโทชิกิใช่ป่ะก็เที่ยวโทชิกิวันนี้ก็สนุกนะ
อืม สนุก
ออนเซ็นโรงแรมออนเซ็นเงี้ย
うんうん。
ออนเซ็นอะไรนะออนเซ็นอะไรนะ
ธรรมชาติ คินุกาวะ
คินุกาวะออนเซ็นนะฮะออนเซ็นจักรพรรดิ
อืม อืมอืม
ออนเซ็นที่คนธรรมดาเข้าไม่ได้เราเข้าไปแล้ว
เออ
แต่ตอนนี้ก็ทุกคนธรรมดาเข้าได้นะ
<laughs> そうです。
ก็เอาเป็นว่าวันนี้คลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะ
はい。
ส่วนคลิปหน้านะเราก็จะพาไปเที่ยวตรงไหนยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันดีกว่านะ
はい。
เราก็จะพาคุณนัสกิมาด้วยนะฮะ
ねえ、やだー。
คุณนัสกิก็
無理。
เป็นทีมงานเรานะฮะคุณนัสกิ
คุณนาซุกิ
คุณนัสกิชอบถ่ายวิดีโอใช่ไหม
うん、ชอบ
สนุกปะสนุกปะถ่ายวิดีโอทุกคนบอกว่าอยากให้นัสกิออกมาเยอะๆ
สนุก あ、そう。
เอ้าみんな FC 夏希になったの？
わ
FC นัสกินี่คอมเมนต์บอกเลยนะว่าอยากให้นัสกิออกมาอีกหรือเปล่า
そう。
บอกหน่อยบอก FC Subscribe หน่อย
ね、なんて言うの？
Subscribe
Subscribe
お願いします。
お願いします。
はいお願いしますก็ยังไงถ้าชอบคลิปพวกนี้ก็ฝากกดไลค์นะฮะแล้วก็กดติดตามด้วยนะฮะคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์ด้วยว่าจะให้ไปไหนอะไรเงี้ยหน้าดีกว่า
โอเค はい。
เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่
バイバイ。